สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามทางช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางทาง Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูกุ้งอบเกลือสมุนไพรครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆอีกเมนูหนึ่งนะครับ ตัวเนื้อกุ้งเนี่ยมีความหวานนุ่มชุ่มฉ่ำแล้วก็มีความหอมของเครื่องสมุนไพรที่เราอบเข้าไปด้วยนะครับ ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดที่มีรสชาติหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดครบรสเลยนะครับ รับรองว่าถูกใจแล้วก็ทานได้ทั้งครอบครัวแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับ อย่างแรกจะเป็นกุ้งขาว daddy ใช้ทั้งหมดประมาณ 800 กรัมนะครับ เราล้างทำความสะอาดแล้วก็ตัดหนวดออกให้เรียบร้อยครับ ต่อไปเป็นน้ำเปล่าประมาณ 100 มิลลิลิตร เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ ต่อไปสมุนไพรเราใช้ใบมะกรูด ใบโหระพา แล้วก็ตะไคร้นะครับ อันนี้ใส่ได้ตามความชอบเลยครับ ต่อไปในส่วนของน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ เราใช้พริกขี้หนูแล้วก็พริกจินดาแดงรวมกันประมาณ 15-20 เม็ดครับ ต่อไปเป็นกระเทียมจีน 4 กลีบ รากผักชี 3 ราก น้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำเปล่า 1 ช้อนโต๊ะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราก็นำสมุนไพรเนี่ยมารองไว้ที่ก้นหม้อเลยนะครับ ก็จะมีใบมะกรูด ใบโหระพา แล้วก็ตะไคร้ซอยนะครับ อันนี้เราใส่ได้ตามความชอบเลยนะครับ เวลาเราอบแล้วเนี่ยตัวสมุนไพรมันก็จะส่งกลิ่นหอมทำให้กุ้งของเราเนี่ยมีความหอมของสมุนไพรด้วยครับ พอเราเรียงสมุนไพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำกุ้งมาเรียงเป็นวงกลมให้เต็มหม้อเลยนะครับ เรียงวนไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ เราจะซ้อนทับกันก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะคนให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบครับ พอเราเรียงกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อไม่ให้มันไหม้ติดหม้อนะครับ เสร็จแล้วเราก็โรยเกลือลงไปเลยครับ จากนั้นเราก็ปิดฝายกขึ้นตั้งไฟกลางค่อนไปทางแรงเลยนะครับ เราจะใช้เวลาอบเนี่ยรอบแรกประมาณ 5 นาทีนะครับ หรือเพื่อนๆสังเกตว่ากุ้งเนี่ยเปลี่ยนสีเป็นสีส้มหมดทั้งตัวแบบนี้แล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับ จากนั้นเราก็เปิดฝาแล้วก็คนกลับกุ้งนะครับ ให้มันโดนความร้อนทั่วถึงกันครับ นี่นะครับ เราคนกลับกุ้งให้ด้านบนลงไปอยู่ด้านล่างนะครับ จากนั้นเราก็ปิดฝาแล้วก็อบต่ออีกประมาณ 10 นาทีจนกุ้งสุกเลยครับ ขั้นตอนนี้จะส่งกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ ข้อดีของการอบกุ้งแบบนี้นะครับ เนื้อกุ้งจะไม่แห้งนะครับ จะมีความหวานนุ่มแล้วก็เด้งด้วยนะครับ พอเราอบครบ 10 นาทีกุ้งของเราก็สุกเรียบร้อยครับ เราก็ตักออกมาเรียงไว้บนจานได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะครับ อย่างแรกเราใส่รากผักชีลงไปโขลกรากผักชีให้ละเอียดครับ จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมแล้วก็พริกลงไปครับ วันนี้ daddy จะใช้ทั้งพริกขี้หนูแล้วก็พริกจินดาแดงด้วยเลยนะครับ มันก็จะได้ทั้งความเผ็ดร้อนแล้วก็ได้ทั้งความหอมด้วยครับ เราโขลกทุกอย่างให้ละเอียดเลยนะครับ พอทุกอย่างละเอียดแล้วเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครับ ตามด้วยน้ำปลา น้ำมะนาว แล้วก็น้ำเปล่าเล็กน้อยนะครับ รสชาติจะได้กลมกล่อมครับ เสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วนะครับ เราก็เตรียมตักใส่ถ้วยไปเสิร์ฟพร้อมกับกุ้งอบสมุนไพรได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูกุ้งอบเกลือสมุนไพรครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วเนื้อกุ้งเนี่ยเด้งหวานชุ่มฉ่ำแล้วก็มีความหอมของสมุนไพรด้วยนะครับ ลูกๆก็สามารถทานได้นะครับ หรือถ้าใครต้องการรสชาติเผ็ดร้อนจัดจ้านขึ้น เราก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะครับ ที่มีรสชาติหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดครบรสเลยนะครับ จิ้มกับอะไรก็อร่อยครับ เมนูนี้จะทานกับข้าวก็ได้จะเป็นกับแกล้มก็ได้ หรือจะทานเล่นๆก็อร่อยครับ เพื่อนๆลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ